สวัสดีครับพบกับมีหวยเด็ดนะครับสวัสดี FC ทุกท่านขอบคุณที่คอยติดตามเพจหวยเด็ดแล้วก็เลขเด็ดนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเรียวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพยายามกลับมาทำให้เหมือนเดิมนะ <laughs> ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งโพยส่วนใหญ่ก็เป็นโพยที่เลือกมาแล้วนะครับมาแล้วก็คืออะไรที่แบบ ไม่ได้เตะตาก็จะไม่ได้ลงนะครับผมตอนนี้ก็ออกมาไม่กี่โพยนะนี่ก็เลยได้ทำลงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้อ่ะหนึ่งอันนะครับที่เข้าเต็มๆในงวดก่อนนะครับก็คือใบดำตัวนี้นะครับตามที่เราลงไปแล้วนะครับในเพจนะครับผม ตัวนี้นะครับ504นะครับลงตั้งแต่วันที่3มิถุนาเลยนะครับนะ ทำคลิปเดียวแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็คือก่อนหน้านั้นคือหลุดนะจริงๆแล้วหลุดงวดหนึ่งนะแต่ก่อนหน้านั้นคือเข้า2ตัวอยู่สัก 2-3 งวดได้อะติดๆกันนะแล้วก็เลยลงปั๊บ มีหลุดงวดก่อนหน้างวดเนี้ยแล้วก็กลับมาเข้าเป็นแบบ3ตัวตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นใบต่อให้ใบที่หลุดเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะครับใบดำงวดนี้นะครับ10วันที่1กรกฎาคม67นะครับ01นะครับเน้น1617นะครับ0502นะครับ502แล้วก็617นะครับ617นะฮะ ถ้าเป็นชอบก็คงน่าเป็นชอบ617มากกว่านะเพราะว่า อันนี้ก็เลขคล้ายๆเดิมนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่คอยติดตามนะครับขอให้ดูแลทุกท่านนะครับฝากติดตามช่องหวยเด็ดใน YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับผม